สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่น้อยพามาเที่ยว ชมสวนดอกไม้ ที่เขาค้อค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ อาหาร ข้าวมันไก่อบ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นไก่ ข้าวหมูแดง แต่แม่น้อยจะกินข้าวหมูแดงวันนี้ ทุ่งกังหันลมแคมปิ้ง นั่นเบอร์โทรค่ะ แล้วก็ ข้าวมันไก่ อาหารน่ากินค่ะ อาหารน่ากิน เขาค้อบ้านเรา ข้าวหมูแดงมาแล้วค่ะ น่ากินค่ะ ดูสด สีสดใส มาทานด้วยกันนะคะ อิ่มอร่อยออกมาแล้วค่ะ กินข้าวหมูแดงอร่อย เจ้านี้อร่อยค่ะ นี่ ชมกังหันลมค่ะ กังหันลมเป็นทิวแถวไปโน่น หลายต้นค่ะ หลายตัว ทั้งหมดมี24ต้น 24เสา เสียงลมพัดผ่านกังหันลม จ้าเดินชมต่อจ้า เดี๋ยวไปชมต้นชมอันนี้ สวนดอกไม้ ชมสวนดอกไม้ อ๋ออันนั้นเจ้าหนึ่งอันนั้นของ นี่ จุดชมวิว รถมาทางไหน นี่ค่ะ ดอกไม้สวยจัง ทำสวยมาก ทำสวยมาก ดอกไม้ ดอกเป็นดอก คริสต์มาส ปลูกริมๆ สวยมาก ข้างบนก็จุดชมวิวสูง ฮะ อ๋อ มีชุดให้เช่า บอกราคาไหม อ๋อ นั่นนะคะ เขามีชุดให้เช่าที่จะถ่ายรูปตรง ดงดอกไม้ ชุด ชาวเขา ชุดชาวเขา ก็มีดอกไม้ขายทุกต้น มีขาย
อัลมอนด์
อ๋อ เฉพาะลูกค้าร้านกาแฟ อันนี้ทางร้านกาแฟเขาทำไว้เนาะ ค่ะ
เลือกชุดรอได้เลยค่ะ
ทำช่อง YouTube นะ แนะนำร้านไหม
ร้านช้างดอยโก้ค่ะ
เขาทำดอกไม้ เป็นประดับดิ อ๋อ ทำขายทุกช่อ
พ่อบอกแม่มาดู
เราไปดูชุดกัน แม่น้อยจะเปลี่ยน ชุด ชาวเขา ถ่ายตรงดงดอกไม้นะคะ ถ่ายตรงดงดอกไม้ บรรยากาศค่ะ เอาชุดไหนดี เอาชุดไหนดีคะ ชุดกระโปรงหั่นน่ะ กระโปรงหั่นน่ะ คนตัวอวบๆหน่อย ค่าเช่าก็ชุดละ 50 บาท แม่น้อยจะเอาชุดกระโปรงจะมีไหม ไซส์ของแม่น้อย
ม้งไหน
อยู่เขาค้อนี่แหละ
ม้งอยู่บนเขาค้อหรือว่าอยู่เขน้อย
อยู่เขาค้อค่ะ อยู่เล่าลือ
อ๋อ อยู่เล่าลือ ม้งเล่าลือเนาะ หรือว่าอยู่เขน้อย
ม้ง อันนี้ชุดม้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชุดม้ง ไม่ใช่ชุด ไม่ใช่ชุดรีซอร์
ไม่ใช่ค่ะ
ชุดม้ง เดี๋ยวแม่น้อยจะเปลี่ยนชุดม้งไปถ่ายรูปกันค่ะ
ค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดนะคะ กำลังจะแปลงร่างนะคะ เป็นชาวเขา นะคะ
ชาวเขาเผ่าม้ง
ชาวเขาเผ่าม้งนะคะ กำลังให้น้องสาวคนสวยนะคะ แต่งชุดให้อยู่ค่ะ ตรงจุดนี้จะเป็นกังหันลมนะคะ
โอ้ท้อง
เรามีบริการให้เช่าชุดนะคะ จากพี่น้องม้งนะคะ
แล้วก็หยิบหมวกมองตรงนั้นได้เลยนะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นกางเกงก็เดินขึ้นได้เลยค่ะ
แล้วกางเกงเดี๋ยวต้องนั่นเนาะเพราะว่ามันจะ
โอเคค่ะก็แต่งชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคก่อน
เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งในสวนดอกไม้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่น้อยเป็นชาวเขา มาเที่ยว ทุ่
มีชาวเขาลงมาอีกคนนึง
งกังหันลมนะคะ <laughs> เราเป็นชาวเขาทั้งคู่ ค่ะ โอเคเดี๋ยว แม่น้อยจะพาไปชมครั้งนี้นะคะ ชมสวนดอกไม้ สวยไหมคะ <laughs> สวยไหม นี่ค่ะสวนดอกไม้ สวยมากเลย นี่ สวยจังเลย นู่น น้องชาวเขา ไปละ สวัสดีค่ะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ วันนี้แม่น้อยพามาเที่ยว ชมสวนดอกไม้ ที่เขาค้อค่ะ สวัสดีค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ
ข้างล่างนี่หนูดูได้เลย
ทางนี้ แม่น้อยพาชมทาง
นี่ชมวิวข้างล่างนี่
ชมวิวข้างล่าง ดงกล้วยป่า ทางโน้นก็ดงสตรอเบอรี่เนาะ
ใช่นู่นนะสตรอเบอรี่
โอเคอ๋อเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนั้น
เอาให้มันได้กังหันวิวอย่าเอาแต่ต้นไม้
เสาไฟฟ้าแรงสูง ค่ะ ชมรอบๆอันนั้นลูกตุ้มเขาทำไว้กันเครื่องบินอะไรอะเนาะ ใช่ไหมนั่นน่ะใช่ อ๋ออันนี้ อ๋อข้างล่างนี่ก็เป็นป่าสตรอเบอรี่
ใช่
ยังไงอ๋อ
สตรอเบอรี่ไง
เนี่ยค่ะ
ไปดิ
โอเคตอนแรกแม่น้อยไม่เห็น นี่
รู้แล้วว่ามันสตรอเบอรี่
โอเคป่าสตรอเบอรี่ นั่นนะคะ ดงดอกไม้แล้วก็ป่าสตรอเบอรี่ รอบๆค่ะ